มีภัยธรรมชาติอยู่เรื่อยๆประเทศไทยเราเนี่ยมีน้อยเพราะเราอยู่ใน ถิ่นที่มีทรัพยากรอุดมสมบูรณ์นะเขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยโชคดีที่สุดแล้วเรามีภัยธรรมชาติน้อยเช่นแผ่นดินไหวเราก็มีแต่ น้อยมากที่จะเกิดอันตรายนักเรียนดูประเทศญี่ปุ่น เกิดสึนามิ นะคะแล้วก็เกิดความเสียหายประเทศของเขา นะคะเดือดร้อนแต่ด้วยความที่ว่าเขาเป็น คนที่มีระเบียบวินัย เขาเลยสามารถจะฟันฝ่าอุปสรรคและก็สร้างบ้านสร้างเมืองขึ้นอย่างรวดเร็ว นี่ถ้าเป็นคนไทยเราก็จะยิ่งแย่นะคะ ประเทศจีนแผ่นดินไหวอยู่เรื่อยๆมีคนตายมากจำนวนมาก ประชากรประเทศจีนมากเขาก็เป็นไงคะ ส่วนที่ตายก็ตายไปส่วนมีชีวิตรอดก็ต้องดิ้นรนกันไปนี่ก็คือภัยธรรมชาติ บางประเทศหนาวจัด บางประเทศมีพายุทอร์นาโดเห็นไหมคะ น้ำท่วม อย่างรุนแรงแล้วก็ตายจำนวนมาก นั่นก็คือภัยธรรมชาตินะคะนี่เราเรียกว่าสภาพบ้านเมืองที่ ที่อะไรล่ะน่าอยู่ อ้าวอ่านต่อบริเวณใด
บริเวณใด ที่ปลอดภัยจากภัยธรรมชาติเช่นน้ำท่วม
ลม
ลมพายุ บริเวณนั้นจะ มีผู้คนอาศัยอยู่มาก
เขาบอกว่าบริเวณใดที่ปลอดภัยจากน้ำท่วมจากลมพายุ นะบริเวณนั้นก็จะมีคนอาศัยอยู่มากปลอดภัยนะคะไม่ใช่ว่าน้ำท่วมแล้วมีลมพายุแล้วคนจะอยู่เยอะ ไม่ใช่นะ ส่วนบริเวณใดที่มักได้รับผลกระทบจากภัยธรรมชาติบ่อยๆเช่นเป็นทางผ่านของลมมรสุมทำให้เกิดน้ำท่วมบ่อยบริเวณนั้นจะไม่ค่อยมีผู้คนตั้งบ้านเรือนอยู่นะคะนี่ก็เป็นเป็นปัจจัยหนึ่งที่ให้เราได้เห็นว่าทุกคนเลือกที่จะมีชีวิตอยู่อย่างปลอดภัยนั่นเอง นะคะ อ่าการเดินทางในปัจจุบันแตกต่างจากอดีตมากเพราะการคมนาคมที่สะดวกขึ้นเห็นไหมเรามีถนนตัดผ่าน เรามีการจราจร ในการใช้รถรามากขึ้นนะคะมีทั้งทางบกทางอากาศทางรถไฟ ทางเรือก็ยังมีใช้อยู่นะคะในเรื่องขนขนสินค้าและต่างประเทศบ้านเมืองสมัยใหม่มีถนนและรถโดยสารอำนวยความสะดวกมากกว่าสมัยก่อน นี่ก็เกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะจากชุมชนชนบทมาสู่ชุมชนเมือง ชุมชนเมืองในปัจจุบันเป็นยังไงคะ จากที่เคยมีบ้านหนึ่งหลังห่างกันอีกห้ากิโลหนึ่งหลัง นะคะเมืองเล็กๆก็กลายเป็นเมืองใหญ่ขึ้น เราเรียกว่าชุมชนเมืองนะคะปัจจุบันนี้ อำเภอหัวหินของเราก็กลายเป็นชุมชนเมืองมีรถติด มีการก่อสร้างโรงแรมสร้างหมู่บ้านมากมายนั่นก็เป็นชุมชนเมืองนั่นเองนะคะให้เด็กๆลองสังเกตรอบตัวเราด้วยว่าปัจจุบันนี้เราอยู่กันอย่างไรนะคะ เมื่อเวลาผ่านไปวิถีชีวิตของคนในชุมชนก็เปลี่ยนไปด้วย ชุมชนในสมัยก่อนกับในสมัยปัจจุบันก็มีความแตกต่างกันนั่นเองนะคะ ทั้งนี้มีสาเหตุมาจากการพัฒนาประเทศให้เจริญก้าวหน้าทำให้มีการสร้างถนนสร้างทางรถไฟสร้างสนามบินเพื่ออำนวยความสะดวกนะเด็กๆก็ฝึกคิดไปด้วยว่าจริงไหมเวลาเราติดตามข่าวนะคะ นอกจากนี้การเพิ่มจำนวนประชากรการรับวัฒนธรรมจากภายนอกและการพัฒนาเทคโนโลยีต่างๆก็มีส่วนสำคัญที่ทำให้ชุมชนเกิดการเปลี่ยนแปลงนั่นเอง นะคะอ้าวหยิบสมุดขึ้นมาเดี๋ยวทดสอบนิดหนึ่ง นะคะทดสอบนิดหนึ่งว่าเด็กๆเนี่ยเรียนมาแล้วสองสัปดาห์เด็กๆจะมีความคิดในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมอย่างไรบ้างนะคะจาก อดีตมาสู่ปัจจุบัน ปลายทางด้วยนะคะทดสอบห้าข้อเขียนคำว่าทดสอบแล้วเขียนหนึ่งถึงห้าและขีดเส้นใต้ไว้เลย นะคะเอารวดเร็วนะคะเดี๋ยวเวลาเราไม่ทัน เอามาข้อที่หนึ่ง นะคะเอาเขียนเสร็จแล้วส่วนใหญ่นะคะมาดูข้อที่หนึ่ง เอาฟังคุณครูนะคะ ข้อที่หนึ่งคนในสมัยก่อนมักเลือกตั้งบ้านเรือนอยู่ในบริเวณใดฟังให้ดีนะ คนในสมัยก่อนมักเลือกตั้งบ้านเรือนอยู่ในบริเวณใด ก็กบนภูเขา ก็ขอริมแม่น้ำ ก็คอในป่า นะคะในสมัยก่อนนะเขาเลือกตั้งบ้านเรือนอยู่บริเวณใดก็กบนภูเขาอ้าวที่เรียนมามีไหม ก็ขอริมแม่น้ำ ก็คอในป่า อ้าวคิด ฝึกคิดแล้วคราวนี้ คิดแล้วก็นำไปใช้นะคะ ครูจะไปอย่างรวดเร็วนะเดี๋ยวเวลาเราจะไม่ทันนะคะ ต่อไปข้อที่สองเลยนะคะ ข้อที่สองบริเวณใดมีผู้คนตั้งบ้านเรือนอยู่น้อยฟังให้ดีนะ บริเวณใดมีผู้คนตั้งบ้านเรือนอยู่น้อย ก็กบริเวณที่มีทรัพยากรมาก ก็ขอบริเวณที่มีอากาศอบอุ่น ก็ขอ บริเวณที่มีภัยธรรมชาติ ฟังโจทย์ได้ดีนะ บริเวณใดมีผู้คนตั้งบ้านเรือนอยู่น้อยน้อยนะคะไม่ใช่มากนะอยู่น้อยก็กบริเวณที่มีทรัพยากรมาก ข้อขอบริเวณที่มีอากาศอบอุ่น ข้อคอบริเวณที่มีภัยธรรมชาติ อ่ะต่อไปข้อสามนะคะ วันนี้เด็กๆต้องฝึกคิดแล้วก็ตัดสินใจ ข้อที่สาม ทำไมคนในปัจจุบันจึงไม่จำเป็น ต้องตั้งบ้านเรือนอยู่ริมแม่น้ำฟังให้ดีนะคะ ทำไมคนในปัจจุบันจึงไม่จำเป็นต้องตั้งบ้านเรือนอยู่ริมแม่น้ำ ก็กอเพราะมีน้ำประปาใช้ไม่ต้องใช้น้ำจากแม่น้ำ ก็ขอเพราะน้ำในแม่น้ำเน่าเสียมาก ก็คอเพราะแหล่งน้ำลดน้อยลงมาก เอาเลือกไม่อ่านแล้วนะ เลือกนะคะเลือกตอบ ต่อไปข้อสี่นะคะข้อสี่ ข้อที่สี่ ถ้าผู้ที่ประกอบอาชีพค้าขาย ตั้งบ้านเรือนอยู่ห่างไกลชุมชนผลจะเป็นอย่างไร มาดูเรื่องอาชีพคราวนี้ ก็กขนส่งสินค้าลำบาก ข้อขอมีลูกค้าน้อย ข้อคอขายสินค้าได้กำไรดี อ้าวฟังโจทย์ใหม่ข้อที่สี่ถ้าผู้ที่ประกอบอาชีพค้าขายคิดตามไปนะคะ ตั้งบ้านเรือนอยู่ห่างไกลชุมชน ผลจะเป็นอย่างไร ก็กขนส่งสินค้าลำบาก ก็ขอมีลูกค้าน้อย ก็ขอขายสินค้าได้กำไรดี เอาคิดดูให้ดีนะ คิดดูให้ดี ก็สี่แล้วนะคะ อ้าวต่อไปข้อสุดท้าย ข้อสุดท้ายข้อที่ห้านะคะ ปัจจุบันการเดินทางติดต่อกันไปยังสถานที่ต่างๆใช้การเดินทางทางใด ฟังให้ดีนะ ปัจจุบันการเดินทางติดต่อกันไปยังสถานที่ต่างๆใช้การเดินทางทางใด นะคะทางใดที่มากที่สุดนั่นเองข้อกอทางอากาศ ข้อขอทางบก ข้อคอทางน้ำ ทางอากาศก็มีเครื่องบินตกอยู่ประจำใช่ไหม มีไหม ปัจจุบันใช้ทางไหนล่ะคะ เอาเลือกนะคะ อ้าวหมดเวลาคิด หมดเวลาคิดเฉลยแบบทดสอบมาดูสิ เด็กๆทำไปห้าข้อมีความคิดถูกต้องได้กี่ข้อข้อที่หนึ่งคนในสมัยก่อนมักเลือกตั้งบ้านเรือนบริเวณใดคะ ตอบให้คุณครูชื่นใจหน่อยข้อไหนคะลูก ริมแม่น้ำน้องเพลบอกว่าริมแม่น้ำ ถูกต้องนะคะริมแม่น้ำสมัยก่อนก่อตั้งบ้านเรือนริมแม่น้ำข้อที่สองบริเวณใดคนตั้งบ้านเรือนอยู่น้อย คำตอบข้อคอ บริเวณที่มีภัยธรรมชาติเยอะนะคะคนอยู่น้อย ต่อไปข้อสาม ทำไมคนในปัจจุบันจึงไม่จำเป็นต้องตั้งบ้านเรือนอยู่ริมแม่น้ำเพราะมีแม่น้ำหรือเปล่าเพราะมีน้ำประปาใช้อย่าง ไม่ต้องพึ่งพาน้ำธรรมชาตินะคะก็กอ ถูกไหมเห็นเงียบกันเชียวแสดงว่าผิดกันทั้งนั้นเลย ข้อที่สี่ถ้าผู้ประกอบอาชีพค้าขายตั้งบ้านเรือนห่างไกลชุมชน ผลก็คือมีลูกค้าน้อยนะคะแสดงว่าคิดผิดกันทั้งนั้นเลยไหมไปคิดใหม่นะปรับปรุงตัวใหม่ก็สุดท้าย ปัจจุบันเดินทางอะไรมากที่สุด ทางบกหุยผิดกันทั้งนั้นเลยเหรอหัวหน้าถูกกี่ข้อ ตายแล้ว เด็กๆของคุณครูคิดไม่เป็นแล้วนะคะเอาละค่ะวันนี้เวลาเราหมดอีกแล้วนะคะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะมาต่อกันอีกวันนี้ฝากเด็กๆนะคะทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุดตั้งใจเรียนมันไปทบทวนตำราด้วยนะคะไปดูซิความเปลี่ยนแปลงจากอดีตมาสู่ปัจจุบันเรานั้นได้รับผลกระทบมากน้อยแค่ไหนเด็กๆเรียนรู้เรื่องราวแล้วก็ต้องนำไปคิดนำไปปรับปรุงตนเองด้วยนะคะวันนี้คุณครูฝากไว้แค่นี้ เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพขอบคุณค่ะ